สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง ย่าคำใสจำปาดงนะ อันนี้นะคะก็จะมารำนะคะกับสาวน้อยนะคะ ค่ะก็วันนี้นะคะย่าคำใสนะคะก็จะมาเอ่อ ขอพรนะให้กับนะคุณกิติพัฒน์นะคะ ก็จุดธูปนะก็จะมีนะคะน้องเอ่อ
น้องตอง
น้องตองนะกับย่านะรำ ร่วมกันนะ
วางจุดธูปให้น้องด้วย ลืมเอาเก้าดอกเด้อ นะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุอิมินาสักกาเรนะชยะชยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสักกาเลนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสักกาเลนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ สาธุสาธุนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของนาย
กิติพัฒน์
กิต
กิติพัฒน์
กิตติพัฒน์นะคะแสง ฮิรันนะคะหรือน้องโอมนะคะ
น้องโอม
กิตติพัฒน์ แสงฮิรัน หรือน้องโอมกิตติพัฒน์ เส กิตติพัฒน์แสงหิรันหรือน้องโอมนะคะวันเกิดวันนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอให้หน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นให้ไหล ขอให้คิดอะไรขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาหน้าที่การงานการเงินนะคะแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญ ครอบครัวของคุณขอให้อบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองนะคะหันซ้ายขอให้เงินมาหันขวาขอให้เงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้านขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลเป็นเศรษฐีร้อยล้านมือสองข้างจับหยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองปากน้อยๆพูดอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองสี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยไร้กังวลให้เงินเข้าเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้เฮงตลอดปีตลอดไป ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปปลอดโรคปลอดภัย ขอให้ มีแต่คิดอะไรขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาตลอดปีตลอดไปด้วยเถิดสาธุสาธุนะคะ เอามาเสียบไว้ลูก พวงมาลัยเอามาไว้ตรงนี้นะคะ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมากผู้พร้อมดอกพำกันทานเอ่ย เจ้าเอ่ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายล ให้โยยิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้ง เลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยนอไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกซา เทวดาก็ได้ยอง สอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
เพลงแรกจบลงไปแล้วนะคะ จะเป็นเพลงที่สองนะคะ เพลงที่สองเลย
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาตนใดในโลก อย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดร อวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ ยนอใช่ฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามกามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเลื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
ก็เพลงที่สองนะคะ จบลงไปแล้วนะเมื่อสักครู่นี้
สวัสดีค่ะ
ก็สาธุสาธุนะคะ วันเกิดวันนี้ขอให้ท่านปู่ปาริจิตนาคราชจงประทานพรให้เขานะคะ ขอให้เขามีความสุขความเจริญนะคะ <coughs> นายกิตติ กิตติภัทร์แสงหิรันนะคะ หรือน้องโอมนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้เขามีความสุขความเจริญหน้าที่การงานการเงินเขาก็ขอให้ลื่นให้ไหลนะคะ ท่านปู่ปาริจิตนาคราชท่านปู่ยศสุวรรณท่านแม่โสระพีโสรดา เจ้านางสองพี่น้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในแดนสวรรค์นาลุงพลนี้จงประทานพรให้เขานะคะ ขอให้เขาคิดอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเขาหน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นให้ไหล นะคะสาธุสาธุสาธุขอให้สม พรปากที่ลูกขอด้วยเถิด